ผมขอถือโอกาสนี้กล่าวต้อนรับทุกท่านที่ให้เกียรติเข้าร่วมการบรรยาย โดยคุณอภิรักษ์โกษะโยธิน ในหัวข้อ The New Era of ASEAN การบรรยายของเราจัดต่อเนื่องกันมาทั้งหมดครั้งนี้เป็นครั้งที่ 13 แล้วนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่การบรรยาย ผมขอถือโอกาสเปิดวิดีทัศน์เพื่อแนะนำให้ท่านรู้จักสถาบันองค์ความรู้แห่งเอเชีย Asian Knowledge Institute หรือว่า AKI นะครับ
For the past thousand years, Asia has been the infinite world's wisdom. Until the present time, with the world population of 6.7 billion, the Asian population is more than two-thirds of the world population, with 28.38 trillion US dollars GDP. We are the growth engine for the next decade, with our new generation who are They are the Generation Asia, Gen A. To be successful, they still need the best sufficient weapons to fight in the field of global business. AKI is a community of future global leaders, the hub of diversified talents and skills to drive global businesses. We offer School of Green Society, cultivating unique learning experiences through the social and distinctive topics such as social innovation, social entrepreneur, and impact of climate change. School of Creative DNA, emphasizing on building creativity and innovative mindset. School of Asian Leadership, offering a unique topic of Asian business landscape and entrepreneurship, purchasing power of Gen A, and Asian urban lifestyle.
AKI will help support the Asian generation to develop their talents, give them vision to adapt and evolve in the right vivid direction, and to groom the global future executives to be ready for what lies ahead. We are building Asians of the world. Enter Gen A Planet. AKI, creating the future global leaders.
ก่อนการบรรยายนะครับผมขอถือโอกาสขอบคุณท่านผู้บรรยายของเราคุณอภิรักษ์โกษะโยธิน คุณอภิรักษ์โกษะโยธินเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ท่านเคยเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดประจำภาคพื้นเอเชียตะวันออกของบริษัทเป๊ปซี่ซึ่งในขณะนั้นคุณอภิรักษ์ได้เป็นผู้บุกเบิกตลาดเกิดใหม่ในภูมิภาค ASEAN ทั้งเวียดนามกัมพูชาพม่าและลาว หลังจากนั้นท่านก็ได้ก้าวขึ้นเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทฟริโตเลย์ บริษัท GMM Grammy และบริษัท TA Orange ซึ่งปัจจุบันก็คือบริษัท True หลังจากท่านประสบความสำเร็จในทางธุรกิจแล้วท่านได้ลงสู่สนามการเมือง โดยลงเลือกตั้งในตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้รับการเลือกตั้งถึง2ครั้งด้วยคะแนนมากกว่า 900,000 คะแนน ซึ่งในช่วงหลังท่านได้เข้ามาร่วมทำงานกับรัฐบาลที่ผ่านมาในฐานะที่ปรึกษาของท่านนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับ ปัจจุบันท่านเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ประธานอนุกรรมาธิการด้าน AEC ของกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจ สภาผู้แทนราษฎร รวมทั้งท่านยังมีตำแหน่ง มีส่วนร่วมกำหนดนโยบายบริหารขององค์กรต่างๆในสังคมรวมทั้ง สถาบันองค์ความรู้แห่งเอเชียของเราด้วย วันนี้ท่านให้เกียรติมาพูด ให้เราฟังในหัวข้อ The New Era of ASEAN เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านปรบมือเป็นเกียรติต่อคุณอภิรักษ์โกษะโยธินด้วยครับ
ครับต้อง <coughs> ขอบคุณนะครับทางดร.สุทธิกรนะครับซึ่งปัจจุบันก็เป็นผู้บริหารของสถาบัน AKI นะครับที่ได้กรุณากล่าวแนะนำจริงแล้วโดยปกตินะครับ AKI Talk เนี่ยเราจะจัดทุกเดือนนะครับจัดมา 12 ครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่ 13 ปกติผมเนี่ยไม่เคยนะครับ อยู่ใน list ที่จะมาพูดใน AKI นะครับ พอดีครั้งนี้หาใครพูดไม่ได้นะฮะ ก็เลยขอให้ผมมาพูดนะครับ ซึ่งจริงผมเนี่ยควรจะต้องอยู่ในสภาผู้แทนวันนี้นะฮะถ้าหลายท่านดูทีวีอยู่ก็จะเห็นว่าเขาอภิปรายแก้รัฐธรรมนูญกันมาหลายวันแล้ว แต่ว่าจริงที่เมื่อสักครู่พูดเนี่ยคงพูดเล่นนะครับเพราะว่าจริงวันนี้ topic ที่เราตั้งใจมาพูดก็คือในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ASEAN แล้วก็ในช่วงหลังเนี่ยผมเองก็มีโอกาสได้มาทำงานโดยตรงนะฮะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ AEC ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจของสภาผู้แทนซึ่งปกติก็จะเป็นองค์กรหลักนะครับที่จะดูแลในเรื่องของผลกระทบทางด้านระบบเศรษฐกิจของประเทศเนี่ย ก็มีการตั้งคณะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง AEC 2015 นะครับแล้วผมเองมีโอกาสได้เป็นประธาน ก็ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีโอกาสได้เข้าไปทำงานนะครับแล้วก็มีโอกาสอาจจะย้อนไปตั้งแต่สมัยเป็นที่ปรึกษานายก แต่สิ่งที่ผมคิดว่ามีความจำเป็นแล้วก็คิดว่าวันนี้ก็ได้เลือก topic ในเรื่องของ The New Era of ASEAN เนี่ยเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามีความสำคัญแล้วก็หลายท่านถ้าติดตามเรื่องนี้ดูเนี่ยก็จะพบว่าเขามีผล survey นะครับว่าใน10ประเทศใน ASEAN เนี่ยนะฮะว่าประเทศไหนที่มีคน มีการเตรียมความพร้อมมี awareness ที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง ASEAN มากที่สุดเนี่ย หลายท่านถ้าทายพอนึกออกไหมครับว่าคิดว่าน่าจะเป็นประเทศอะไร สิงคโปร์นะครับส่วนใหญ่ก็จะพูดว่าสิงคโปร์แต่ว่า ผล survey ออกมาเนี่ยกลายเป็นว่าประเทศลาวนะครับคือประเทศที่มี awareness ในเรื่องของ ASEAN มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็ในอันดับรองสุดท้ายนะครับก็คือที่เนี่ยครับประเทศไทย นะฮะคือพูดง่ายๆก็คือกลายเป็นว่าคนไทยเนี่ยไม่ค่อยนะฮะไม่ค่อยมี awareness แล้วก็ไม่ค่อยได้เตรียมตัวในเรื่องของ ASEAN อันนี้เราไม่นับ AEC นะครับจริง AEC ก็เป็นแค่หนึ่งใน pillar ของ3 pillar ของ ASEAN นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมคิดว่าเชื่อว่าหลายท่านก็คงสนใจนะครับหรือหลายท่านอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะลองดูว่ามันมี รายละเอียดอะไรที่คิดว่ามีความจำเป็น แต่ว่าหัวข้อวันนี้นะครับที่จะคุยกันเนี่ยผมคิดว่านอกเหนือจากเราจะพูดเรื่อง ASEAN แล้วเนี่ยผมว่าสิ่งที่มีความสำคัญก่อนที่จะไปถึงเรื่อง ASEAN 2015 เนี่ยนะครับผมคิดว่าอยากจะเล่าให้ฟังถึง background ในบางเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งถือว่ามีความสำคัญนะครับก่อนที่เราจะรู้ว่าในอีก3ปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็นประชาคมเศรษฐกิจ ASEAN ก็ดีหรือ ASEAN ในอีก2 pillar เนี่ยคนไทยควรจะมีการเตรียมความพร้อมในแต่ละระดับแต่ละกลุ่มยังไงนะครับ สองเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการรวมตัวของ ASEAN ซึ่งจริงแล้วถ้าหลายท่านทราบเนี่ยนะครับหรือหลายท่านอาจจะไม่ทราบก็ได้นะครับว่าจริงแล้วเนี่ย ASEAN เนี่ยเกิดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับตั้งแต่สมัยพันเอกถนัดคอมันที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศประมาณ40ปีที่แล้วนะครับแล้ว40ปีมาแล้วเนี่ยย้อนกลับมาก็โชคดีว่าเป็นปีนี้ก็ยังเป็นปีที่เลขาธิการ ASEAN ก็เป็นคนไทยนะครับก็คือดร.สุรินทร์พิศสุวรรณนะเพราะฉะนั้นโอกาสที่บทบาทของคนไทยในเวทีของ ASEAN ก็มีค่อนข้างเยอะ สุดท้ายก็คือในเรื่องของกรอบ ASEAN 2015 นะครับซึ่งจะพูดถึงการเตรียมความพร้อมของ ASEAN ย้อนไปตั้งแต่สมัยเริ่ม Free Trade Agreement ที่เราเรียกกันว่า FTA นะครับจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยมีกรอบสมัยรัฐบาลนายกสุรยุทธ์นะครับที่ไปเซ็นASEAN Blueprint นะครับในปี 2007 นะครับอันนั้นเป็นที่มาถึงการตั้งเป้าหมายว่าในปี 2015 เนี่ย ประชาคม ASEAN ต้องเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ความเป็น ASEAN ใน 10 ประเทศนะครับที่จะรวมตัวกัน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่ามีความสำคัญที่อยากแชร์ให้ทุกท่านทราบก็คือในเรื่องของ global mega trend นะเพราะว่าเราคงไม่ดูในเรื่องของระยะเวลาว่าอีก 3 ปีแล้ว 10 ประเทศจะต้องรวมตัวกันยังไงนะครับจะมีในเรื่องของ free flow of goods free flow of service นะเรื่อง capital เรื่อง skill labor แต่ว่าเรากำลังดูว่า mega trend ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมี impact กับ behavior นะครับของ consumer นะครับหรือผลต่อกระทบต่อความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของพฤติกรรม การใช้ชีวิตพฤติกรรมการบริโภค ซึ่งในที่สุดแล้วถ้าเราทำธุรกิจหรือบริการเนี่ยก็จะมีความสำคัญที่เราจะได้เตรียมความพร้อม ว่าสินค้าและบริการของประเทศไทย ในกรณีที่เปิด ASEAN แล้วเนี่ยนะครับเรามีจุดอ่อนจุดแข็งอะไรยังไงบ้าง ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีก 2 เรื่องนะครับที่ผมเองก็ได้เคยวิเคราะห์ไว้นะครับ แล้วก็มีทีมที่ช่วยวิเคราะห์อันนี้นะครับคือพูดง่ายๆก็เป็นเครดิตนะครับของทีมที่เคยมาช่วยทั้งในสมัยที่เป็นรัฐบาลนะครับในยุคที่แล้ว แล้วก็เคยช่วยทำงานก็คือทีมของ Boston Consulting Group นะครับ BCG ซึ่งก็ช่วยวิเคราะห์ในเรื่องของ opportunity ของประเทศไทย แล้วก็ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่คนไทยขาด เราทำให้ประเทศไทยไม่สามารถเดินหน้าแล้วก็มี competitive advantage หรือขีดความสามารถทางการแข่งขันเมื่อเทียบกับประเทศแบบสิงคโปร์เนี่ยที่เรามักจะ benchmark แล้วเราก็จะไปกลัวเวียดนามว่าเวียดนามจะแซงเมืองไทยหรือเปล่าเนี่ยนะครับก็คือเราไม่เคยมี road map ที่ชัดเจนนะครับแม้ว่าเราจะมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติที่สภาพัฒน์เป็นคนร่างเราก็เปลี่ยนทุก 5 ปีนะครับเราโดยข้อเท็จจริงก็คือว่าใน 5 ปีนี้เราเพิ่ง launch แผน 11 นะครับไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็แผน 11 ก็จะอยู่ไปอีก 5 ปี แปลว่ากรอบแบบนั้นเนี่ยผมพูดตรงๆก็คือว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีโอกาสนะครับคือแม้ว่าเขาจะมีการทำ พูดง่ายกระบวนการการมีส่วนร่วมนะครับไปจัดฟอรัมทั้งในประเทศไทยในต่างจังหวัด แล้วก็บอกว่า road map ของประเทศไทยเนี่ยควรจะเป็นยังไงในแต่ละ 5 ปีในแต่ละเฟสเนี่ยแต่ว่าโดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็ไม่มีโอกาสที่จะ participate ผมคิดว่านี้ก็เป็นปัญหาเรื่องหนึ่งนะครับที่ทำให้คนไทยส่วนใหญ่รู้สึกว่าประเทศมันไม่มีอนาคตอ่ะพูดง่ายๆนะครับแล้วก็ดูข่าวรายวันอ่านหนังสือพิมพ์อะไรพวกนี้ก็จะรู้สึกว่า เป็นปัญหาว่าเอ๊ะแล้วตกลงประเทศไทยเรา มี direction ไหมนะครับเรามี strategy ระยะยาวหรือเปล่า นะแล้วเวลาทุกปีเนี่ยเขาจะมีผลสำรวจนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยผมอยากให้เข้าไปดูนะครับจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ของสภาพัฒน์ก็ได้นะครับ NESDB นะครับคีย์ Google เข้าไปเขียนว่า NESDB มันก็จะมีผลสำรวจทุกปีนะครับมี 2 สถาบัน ซึ่งผมคิดว่าน่าสนใจสำหรับคน ที่ทำธุรกิจอยู่เป็น entrepreneur นะครับหรือแม้แต่สนใจว่าอยากรู้ว่าประเทศไทยเนี่ยมีขีดความสามารถทางการแข่งขันเป็นยังไง ก็มี 2 สถาบันคือสถาบัน IMD จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับก็จะเป็นสถาบันที่ประเทศส่วนใหญ่ใช้ในการวางแผนประเทศ ใช้ในการวางแผนธุรกิจ กับอีกอันหนึ่งก็คือ World Economic Forum นะครับซึ่งเราจะได้ยินบ่อยว่านายกก็จะไปประชุมที่ดาวอสนะครับแล้วก็ปีนี้เข้าใจว่าก็จะมาจัดนะจัดที่ประเทศไทยที่กรุงเทพนะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็จะเป็น สิ่งที่ผมจะใช้เวลาประมาณ ช่วงชั่วโมงหนึ่งนะครับแล้วก็ในช่วงท้ายถ้าใครมีประเด็นอะไรที่อยากจะแชร์ไอเดียนะครับหรืออยากจะสอบถามอะไรก็เรียนเชิญนะครับ อันแรกเนี่ยผมคิดว่าจริงแล้วสิ่งที่อยากไฮไลท์ในสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยซึ่งผมว่าจะมีความสำคัญมากนะครับต่อการที่เราจะพูดถึง Impact ที่เกิดขึ้นในอีก 3 ปีข้างหน้าก็คือในเรื่องของ regional and world situation ถ้าใครสนใจติดตามในทางธุรกิจหน่อยนะครับหรือในทางระบบเศรษฐกิจเนี่ยจะทราบดีว่าวันนี้มันก็มีปัญหานะครับในเรื่องของผลกระทบทั้งในเรื่องของ ระบบของ EU นะซึ่งสมัยก่อนหลายคนก็จะบอกว่าตกลงแล้วเนี่ย ASEAN จะคล้าย EU ไหมนะครับจะมีการเปลี่ยน currency หรือเปล่านะครับจะมีระบบการบริหารจัดการคล้าย EU ไหมนะครับซึ่ง EU ก็อาจจะมี headquarter นะครับอยู่ที่เบลเยียมแล้วก็มีวิธีการบริหารซึ่งเราก็คงเห็น แต่ว่าถึงวันนี้แล้วผมเชื่อว่าเราเคลียร์แล้วนะครับว่า ASEAN ก็จะบริหารแบบ ASEAN คือหมายความว่ายังคงความหลากหลายของแต่ละประเทศไว้ นะครับจะเป็นในมุมของ cultural and social จะในมุมของในเรื่องของระบบเศรษฐกิจ คือพูดง่ายๆถ้าจะเปรียบเทียบให้ชัดเจนก็คือจะไม่มียูโรนะครับเหมือนกับยูโรก็คือจะมี currency ของใครของมัน ระบบเศรษฐกิจวันนี้ก็มีหลายประเทศที่ล่มสลายนะครับในยุโรปนะครับซึ่งผมคงไม่ลงรายละเอียดเพราะเราไม่ได้ดู แต่ว่าถ้าสนใจก็น่าจะเข้าไปดูนะครับในเว็บพวก cnn.com อะไรพวกนี้ผมว่าอันนี้ก็จะช่วยทำให้เราอัปเดตนะครับในสถานการณ์ในเรื่องของระบบเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น คือพูดง่ายๆคือ collapse ที่เกิดขึ้นในหลายประเทศไล่มาตั้งแต่กรีซอะไรพวกนี้มาเลยนะครับหรือว่าอย่างสเปนอย่างอะไรพวกนี้ก็เริ่มมีปัญหา